สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัทออโต้แกลลี่ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งบอกเลยว่าน่าจะสวยถูกใจพี่ๆหลายๆท่านเลยนะคะสำหรับ EP นี้ บอกก่อนเลยวันนี้พาน้องมานะคะ เป็นรุ่นรถนะคะ Next Gen Everest Titanium Plus ขับ 4 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเทอร์โบคู่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 210 แรงม้าและแรงบิด 500 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย 1,874,000 บาทค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูกันเลยค่ะสำหรับวันนี้น้องนะคะก็คือจะเป็นตัวรถน้องเป็นสีดำนั่นเองนะคะ สิ่งที่เพิ่มเติมบอกเลยค่ะ วันนี้จุกๆเลย อะคริลิกค่ะ ด้านบนฝากระโปรงนะคะคำว่า Everest นะคะ อันนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะคะ อันนี้ทำการติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ สวยงามมากๆเลยดูรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น แล้วก็ด้านหน้าค่ะ อีกหนึ่งชิ้นงานที่เพิ่มเติมในวันนี้ค่ะ พี่ๆนั่นก็คือตัวกระจังหน้านั่นเองสำหรับกระจังหน้านะคะ ก็คุ้นเคยกันดีค่ะ เป็นกระจังหน้าทรง Raptor ซึ่งมาพร้อมกับตัวอักษร FORD วันนี้มาดุเท่ขนาดนี้แน่นอนคุมโทนเลยค่ะ ตัวอักษรนะคะก็เลือกเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ ไฟ LED นะคะ 3 จุดที่กระจังหน้าค่ะ แล้วก็รุ่นนี้แน่นอนเป็นตัวท็อปสุดค่ะพี่ๆ ดังนั้นน้องจะมีในส่วนของตัวกล้องนะคะ 360 องศามานะคะ จากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วแต่ตัวกล้องยังคงใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆค่ะ สำหรับไฟหน้าค่ะเป็น Matrix LED มาพร้อมกับระบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัตินะคะ รวมถึงระบบป้องกันไฟแยงตา ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ และมีระบบในส่วนของตัว Auto High Beam มาด้วยค่ะ ไฟ Daytime Running Light ตัว C Cam แสงสีขาวนะคะ ตัวนี้ก็มีมาให้จากโรงงานเลย แล้วก็ด้านหน้าค่ะ ไม่แน่ใจว่าพี่ๆจับกันได้หรือเปล่า กันชนหน้า บอกก่อนกันชนหน้าที่เห็นอยู่ตรงนี้ในคลิปนี้ค่ะ ไม่ใช่กันชนหน้าเดิมนะคะ ที่มากับรุ่น Everest นะ อันนี้ค่ะมากับรุ่น Everest Wildtrak นะคะ เอามาใส่นะคะ ตัวนี้แล้วก็ทำการทำสีนะคะ เป็นสีดำเลยค่ะ ดูเท่ๆแบบนี้เลย ไฟตัดหมอกมีมาแล้วค่ะ จากโรงงานเป็น LED ค่ะ แล้วก็ในส่วนของระบบด้านหน้าตัวท็อปสุดแน่นอนค่ะ มีทุกระบบเลย ระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติรวมถึงระบบตรวจจับคนเดิน มีระบบ lane keeping มาให้ด้วยค่ะ มาต่อที่ด้านข้างตัวรถกันบ้าง บอกเลยว่าวันนี้หล่อจริงๆเลยค่ะ สำหรับด้านข้างค่ะคิ้วล้อนะคะตัวนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ขนาด 3 นิ้วอยู่แล้วจากโรงงานค่ะ แต่ที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือดูทรงน้องก่อนค่ะ บอกเลยช่วงล่างไม่ธรรมดาเลยนะคันนี้ทำการโหลดค่ะพี่ๆค่ะโหลดนะคะ 2 นิ้ว นะคะ นี่เลยทรงประมาณนี้กำลังดีสวยงามมากๆค่ะ แล้วก็มาดูต่อในส่วนของพระเอกวันนี้บ้างค่ะสำหรับล้อค่ะ อันนี้นะคะก็เลือกเปลี่ยนค่ะ เป็นล้อแม็กนะคะ ขนาด 20 นิ้วนะคะ ตัวแม็กตัวนี้ค่ะเป็นแม็ก Vageforce นะคะ ขนาด 20 นิ้วจับคู่กับยางโตโย 265 50 R20 นั่นเอง แล้วก็สีเขียวนีออนนะคะส่องแสงเรืองรองแบบนี้เลยค่ะพี่ๆเบรก Brembo ค่ะ นี่ไม่ต้องพูดถึงคุณสมบัติของน้องเลยนะคะ ตัวนี้แน่นอนเลย นี่สวยงามกันแบบนี้เลย ให้ดูค่ะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ สวยค่ะ คันนี้บอกเลยนะคะ แล้วก็ช่วงล่างทำการเปลี่ยนนะปีกนกนะคะ เปลี่ยนโช้คด้วยค่ะ โช้คตัวนี้นะคะเป็นของ OEM ค่ะ ขนาด 2.5 นิ้ว เอ้ย ขนาด 2.5 ค่ะพี่ๆค่ะ มี sub tank ด้วยนะคะ ตัว sub tank ตัวนี้ค่ะ สามารถปรับได้ถึง 8 ระดับด้วยกันเลยค่ะ นี่จัดเต็มเลยนะคะสำหรับคันนี้ มาต่อค่ะ ยังไม่พอ <laughs> มาต่อพี่ๆสังเกตไหมคะสำหรับรุ่นนี้ที่คุ้นเคยกันดีนะคะ ตัวเอเวอเรสต์ค่ะ ตัวทุกจุดที่ตัดกับสีรถนะคะ เดิมๆแล้วเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่วันนี้ค่ะบอกแล้วเท่ขนาดนี้แล้วค่ะ พี่ๆทำการทำสีนะคะ เป็นสีดำเหมือนตัวรถแบบนี้เลยค่ะ น้องก็เลยดูเข้มดูเท่มากยิ่งขึ้นนะคะ แก้มข้างเป็นต้นค่ะ กระจกมองข้างนี่ นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ มีมาให้ค่ะ กล้อง 360 องศา ไฟส่องสว่างข้างตัวรถ ระบบ Blind Spot มีมาให้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่เปลี่ยนไปด้านบนราวหลังคาค่ะ นี่ทำสีเช่นกันค่ะพี่ๆตัวนี้นะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็คันนี้ค่ะ แน่นอนตัวท็อปสุดมี Panoramic Moonroof นั่นเองค่ะ ในส่วนของความเข้มของฟิล์มสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆค่ะบานหน้ากี่เปอร์เซ็นต์รอบคันกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งได้เลย แล้วก็นี่เริ่มตั้งแต่ตัวคิ้วนะคะคิ้วกระจกขอบกระจกนะคะ เก็บรายละเอียดเนียนกริบเลยค่ะพี่ๆทำสีแบบเป็นสีดำเดียวกับตัวรถเลย มือเปิดก็เช่นกันค่ะพี่ๆทำสีนะคะ นี่งานดีมากๆค่ะ ระบบยังคงใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนของตัว Smart Keyless แล้วก็อักษรที่เป็นโครเมียมนะคะสำหรับรุ่นเขาคำว่าไทเทเนียม อันนี้ก็ทำเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็บันไดข้างค่ะพี่ๆตัดด้วยชายกันชนนะคะ ที่เป็นสีเงินพร้อมร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นค่ะ และสำหรับด้านท้ายนะคะ ช่วงล่างของรุ่นนี้แน่นอนค่ะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเอเวอเรสต์เลย นั่นก็คือช่วงล่างเขาเป็นวัดลิงก์นั่นเองค่ะ มาต่อที่ด้านท้ายกันบ้างค่ะ นี่หล่อเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะมีสปอยเลอร์มาให้ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ฝาท้ายน้องรุ่นนี้ค่ะ เป็นฝาท้าย แบบไฟฟ้านะคะ เป็นระบบไฟฟ้าค่ะแบบ hands-free เลยนะคะ ภายในก็เบาะแถวที่ 3 เป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าด้วย ไฟท้ายเป็น LED Signature ค่ะ พร้อมกับอะคริลิกตรงคาดท้ายคำว่า Everest แบบนี้เลย แต่เพิ่มเติมค่ะ อันนี้พี่ๆเห็นไหมเอ่ย ไฟน้องดูเท่นะคะ อันนี้ทำการ wrap นะคะ ตัวนี้ wrap โคมนะคะ ให้ดูแบบว่ามีรมดำนะคะ สวยงามมากๆเลย อันนี้เป็นอีกหนึ่งรูปแบบการตกแต่งอีกหนึ่งรูปแบบการตกแต่งนะคะเผื่อเป็นทางเลือกนะคะสำหรับด้านท้ายค่ะ รุ่นนี้เขาก็จะมีตัวไฟตัดหมอกหลังมาให้ค่ะ ระบบเตือนกันชนด้านหลัง พร้อมกับระบบ ช่วยเบรกนะคะ แล้วก็นี่อะคริลิกตรงนี้ทำสีได้นะ เห็นไหมเอ่ย นี่4x4ตรงนี้ก็ทำสีเช่นกันค่ะ ยังไม่พอเห็นไหมบอกแล้ว ในส่วนของท่อค่ะ อันนี้ HKS นะคะ ปลายคาร์บอนค่ะ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแต่ปลายนะคะ เปลี่ยนทั้งเส้นเลยค่ะ ยันตรงท่อเขาเลยนะคะ อันนี้บอกเลยค่ะว่าครบจริงๆ แล้วเสียงก็ทุ้มนุ่มหล่อมากๆค่ะ คันนี้รายละเอียด detail ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ตกหล่นผิดพลาดประการใดใน EP นี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ช่องทางการติดต่อเก่งกี้ค่ะ เบอร์โทร ID Line ค่ะ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย และถ้าพี่ๆมีรูปแบบการตกแต่งแบบไหนที่ดูอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถส่งคลิปนะคะ หรือรูปให้เก่งกี้ได้เลย เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ ในช่อง YouTube นะคะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ ทั้ง Next Gen Everest และ Next Gen Ranger นะคะ ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วอย่าลืมนะคะ ช่วยเอ็นดูเก่งกี้ฝากช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ฝากสุดหล่อไว้ในดวงใจด้วยค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อยากมีคนดูแลทักหาเก่งกี้นะคะ วันนี้ไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย